อีกปัญหาหนึ่ง ของสังคม ก็คือ เรื่องของการคิดสั้นนี่แหละพี่น้อง คือ คนเราเนี่ย มักจะมี เรียกว่า สัญญาณอยู่แล้ว แต่ว่า ตนเอง ไม่มีประสบการณ์ และ ถึงแม้จะมีประสบการณ์ ก็ สายไปเสียแล้ว อย่างเช่นพี่เนี่ย ที่พูดถึง เรื่องของการ ไอ้ แม่ค้าขายแซนด์วิช แล้วพี่เนี่ย จะไปโดดรถไฟ ตาย อันนี้ก็เรียกว่า พี่มีประสบการณ์อยู่แล้ว ก็เลย เรียกว่า หนีตรงนั้นมาได้ ก็คือเรียกว่า ต้องพักประมาณเดือนหนึ่ง ก็อย่างที่พี่บอกนั่นแหละว่า ประมาณต้นเดือนกันยา ทุกอย่างก็เป็นเหมือนเดิม เมื่อกี้นี้พี่ก็ เพิ่งได้ดูข่าว เห็นว่า มี ข่าว ไอ้ เรื่อง ที่มีคนจะไปกระโดดสะพาน พระราม 8แล้วมีตำรวจเข้าไปช่วย ก็ อันนี้เรียกว่า เกือบไปแล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว บางทีเนี่ย การฆ่าตัวตายนี่พี่น้อง มันจะมีเรียกว่าความคิดแวบเข้ามา อยู่ ข้างใน แล้วก็ จะเหมือนกับว่า เป็นตัวกดดัน ให้ทำการ คิดสั้นฆ่าตัวตาย และที่สำคัญก็คือ ตนเองเนี่ย จะมีความรู้สึกว่าสองจิตสองใจ ว่า จะฆ่าตัวตาย หรือไม่ฆ่าตัวตายดี ซึ่ง ระยะอันนี้พี่น้อง ถ้าหากว่ามีคนช่วยได้ทัน ก็ จะรอด แต่ถ้าหากว่า มีคน ช่วยไม่ทัน ก็อาจจะไม่รอด เพราะฉะนั้นแล้ว คนเราคิดสั้นเนี่ย มักจะมี สัญญาณเป็นแบบนี้ เสมอ และ ถึงแม้ พี่ก็เถอะ ถ้าหากว่า อยู่ในสภาวะ แบบนั้น ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า มีความ รู้สึกคิดสั้น โดยเฉพาะตัวพี่เอง ซึ่ง ก็ได้เล่าถึงประสบการณ์ในเรื่องของ ความพิการ ที่ มีหลายอย่าง และก็ ความที่ เรียกว่า ชีวิต ไม่ได้ประสบความ การเลี้ยงดู ที่ เรียกว่า ดูแล พอสมควร กับเหตุ อันเนี้ย ก็จะยิ่งทำให้พี่เนี่ย มีความคิดในการที่จะ คิดสั้น ก็คือ น้อยใจตนเองที่ว่า ดูสิ ร่างกายก็ พิการแบบนี้ และแถม ยังมี เรียกว่า พ่อแม่ ก็ ไม่ได้ เลี้ยงดู อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นแล้ว พี่ก็เลย เนี่ยอยู่ในสภาวะ ความเสี่ยง แต่เมื่อพี่มีประสบการณ์แล้ว ทำสมาธิแล้ว พี่ รู้ว่า ควรที่จะหยุดตอนนี้ เพราะว่า เรารับกรรม ไอ้แทนแม่ค้าขายแซนด์วิชก็ตาม คนก็ไม่รู้ คิดว่า พี่เนี่ย เป็นอะไร คิดสั้น ฆ่าตัวตาย เพราะว่า คนเราไม่เห็นนะพี่น้อง หูหนวกตาบอดเนี่ยพี่น้อง คนทั่วๆไป ใช้สายตา ดูก็ไม่เห็น นอกจากว่า คนตาบอดจริงๆเขาจะใช้ไม้ แต่ว่า น่าว่าเป็นคนสายตาสั้นนี่พี่น้องอย่างพี่ คนก็ไม่เห็น นอกจากว่า จะสังเกตว่าพี่เนี่ย เดินแล้วจะต้องก้มมองพื้นตลอด แบบเนี้ยเพราะว่ามันมี สายตาเหล่อยู่ด้วย อันนี้พี่น้อง ฉะนั้นแล้ว มันมีเรียกว่า หลายปัจจัย ในการที่ ทำให้พี่เนี่ย คิด สั้น และก็ มีปัจจัย ที่สำคัญ อย่างหนึ่งก็คือ ความอดทน ที่ทำให้พี่เนี่ย ไม่ได้คิดสั้น แต่ว่า คิดแล้วก็ นำ เรื่องประสบการณ์ เพราะอย่างที่พี่บอกก็คือ คนเนี่ย เมื่อประสบกับ เรียกว่าปัญหา ชีวิตเช่น ปัญหาด้านเศรษฐกิจ ก็ดี อย่างเช่น ในข่าว ที่พี่ดูตอนเย็นเนี่ย ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ คนคิด สั้น เพราะปัญหาเศรษฐกิจ แต่ว่า ปัญหาเศรษฐกิจนี่พี่น้อง มันไม่ได้รุนแรง อย่างที่ เรียกว่า ถ้าเป็นปัญหาเกี่ยวกับความพิการในพี่น้อง มันจะรุนแรงกว่าเพราะว่า มันจะอยู่ติดตัวเราไป ตลอด นอกจากว่า จะพ้น จากความพิการนั้น ก็คือ การตายนั่นแหละพี่น้อง ฉะนั้นแล้ว พี่ ก็มีความเสี่ยงอยู่มาก แต่ว่า พี่ก็เมื่อกี้ก็หลุดออกมาเป็นเรียกว่า ประสบการณ์อย่างหนึ่ง และก็ ถึงแม้ว่า พี่เนี่ย ไป ผ่าตัดขา แล้วหมอบอกว่า จะต้องผ่าตัดทุกๆ5 ปี ซึ่ง พิสูจน์ออกมาแล้วว่า มันไม่เป็นแบบนั้น เพราะว่าพี่ ก็ยังไม่ได้ผ่า อาจจะเป็นเพราะว่าพี่เนี่ย ก็เรียกว่าปฏิบัติธรรม ก็เลยเรียกว่าแก้ไขไปได้บ้าง เป็นบางเรื่องบางราว เรื่องขา นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อกี้นี้ เล่าไปเล่ามา กลายเป็นออกนอกเรื่องอีกแล้วพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว การจะคิดฆ่าตัวตายหรือว่าคิดสั้นเนี่ยพี่น้อง มันอยู่ที่อารมณ์ชั่ววูบและความอดทน ในขณะนั้น ถ้าหากว่า มันมีคนที่จะปลอบใจเรา สักคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นพี่ก็ได้ และ พี่นี่แหละเหมาะสม ที่สุด ในการที่จะปลอบใจคน เพราะพี่ มีปัญหา หลายด้านหลายเรื่อง และก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ จนถึงทุกวันนี้ ก็เป็นแบบนี้ ฉะนั้น ชีวิตของทุกคน ย่อมมีค่า ประสบการณ์ของทุกคน ย่อมมีค่า ประสบการณ์ของพี่ ก็ย่อมมีค่าสำหรับคนอื่น ที่ ได้รับฟังในมุมมอง ที่ว่า พี่ ยังไม่ฆ่าตัวตายเลย แล้วเรา จะไปฆ่าตัวตาย ทำไมพี่น้อง <coughs> เพราะฉะนั้นแล้ว อันนี้พี่น้อง ประสบการณ์อันนี้ ก็ คิดดูเอาก็แล้วกัน ว่าพี่เนี่ย ต้องใช้ความอดทน มากกว่าคนอื่น ในการ ที่ ไม่คิดฆ่าตัวตาย หรือว่าคิดประชดชีวิต ซึ่ง เมื่อ 2-3 วันที่แล้วพี่ก็ เล่าไปแล้ว วันนี้มีข่าวเรื่องคนฆ่าตัวตาย ก็เอามาเล่าให้ฟัง และสิ่งที่สำคัญก็คือ เมื่อ เราตายไปแล้ว เราก็ไม่สามารถจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ ก็อาจจะ เรียกว่า เป็นแรงผลักดันให้เราเนี่ย ต้องไปเกิดในชาติหน้า เพื่อที่จะ ทำให้ภารกิจ สมบูรณ์ขึ้น นั่นก็คือ อาจจะเป็นการตัดสินใจ ที่ผิดและผิดอีกของพี่ถ้าสมมุติว่ามันเกิดขึ้นกับพี่ เพราะ นั่นเท่ากับว่า พอพี่เกิดชาติหน้าพี่ก็ลืมวิธีการปฏิบัติทำไปหมดแล้ว นั่นนะพี่น้อง เท่ากับการบำเพ็ญเพียรในชาตินี้ ของพี่ หมดความหมายลง ทันที ฉะนั้นแล้ว ในเรื่องของการจะคิดสั้นฆ่าตัวตายเลยพี่น้อง มันต้อง คิดให้หนัก แล้วก็ คิด หลายตลบหน่อย อุตส่าห์บำเพ็ญเพียรมาได้ขนาดนี้แล้ว ถ้าพี่ยังคิดสั้นอยู่แล้วก็ พี่น้อง แล้วใครกันนะพี่น้อง ที่จะมาบอกให้พี่น้อง ลองคิดในมุมมองนี้ ก็ สำหรับวันนี้ พี่ก็ขอบรรยายเอาไว้ แต่เพียงเท่านี้ ก็สวัสดีครับ